เสียงไก่ฮ้องจ้าด อยู่เทิงต้นไม้พุ่น ครับนี่เห็นบ่ครับ บอกคนเบาอยู่ครับว่าถ้า ถ้ามันได้กินแล้วมันก็สิมาอีกไหม ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เพราะว่าเอาไปปล่อยตัวแรกนะไปปล่อยไก่นะครับไม่ใช่ใกล้ๆ
หัว เอาหัวมัน
มันหลายหายงูมันเป็นบ้านสวนบ้านป่าอยู่ติดภูติดผาครับ งูก็เลยหลาย ปีที่แล้วก็ตัวหนึ่ง ก้อนหน้านี้ก็อีกตัวหนึ่ง ส่องมึงดู น่าจะกินแล้วมั้งนี่ทองมันไข่หรอนกินแล้วล่ะ กำลังเลื่อยลง
ขึ้นเลย ขึ้นลงมา
เข้าไปเข้าไป เข้าไปครับพี่น้อง เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว เข้าไปเร็วอ่าอ่าบ่เฮ็ดหยังดอกครับจับไปปล่อยจับไปปล่อย เอางูมาปล่อยอีกไหมล่ะพี่น้อง เอาปล่อยในในจักหน่อยนะ <coughs> ไปอยู่ป่าเด้อมึง ไปอยู่ป่าอยู่ป่า เออไปไป